สัตว์ทั้งหลายอัตภาพทั้งหลายชีวิตทั้งหลายเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา แล้วมันก็ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนั้นๆ ความที่มันต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนั้นๆนั่นแหละ เรียกว่าอิทัปปัจจยตา เมื่อพูดให้ลูกเด็กๆฟังก็พูดว่าเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ดับลงสิ่งนี้ก็ดับลงสิ่งนี้ดับลงสิ่งนี้ก็ดับลงมันมีปัจจัยทั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายดับ ฝ่ายดับก็เรียกว่ามันเกิดเหมือนกันมันเกิดเป็นความดับขึ้นมา เกิดเป็นความเกิดขึ้นมาก็ได้เกิดเป็นความดับขึ้นมาก็ได้ก็เรียกว่าเกิด นี่มี ปัจจัยแล้วก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนั้นๆทุกคนเป็นสมาชิกแห่งอิทัปปัจจยตา อยู่โดยธรรมชาติอันเฉียบขาดปฏิเสธไม่ได้ ไม่ต้องไปขึ้นทะเบียนไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมไม่ต้อง ประชุมอะไรนะมันเป็นอยู่โดยธรรมชาติเป็นอยู่ในเนื้อในตัว เมื่อเป็นสมาชิกของอิทัปปัจจยตาก็เตรียมตัวสำหรับเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตา ที่มาในรูปหนึ่งก็อย่าร้องไห้ที่มาในอีกรูปหนึ่งก็อย่าหัวเราะอย่าต้องหัวเราะอย่าต้องร้องไห้มีจิตใจเสมอ นี่ เป็นสมาชิกอิทัปปัจจยตาให้เก่งให้ถูกต้องและต้องเป็นอย่างนี้ คือจะต้องไม่หัวเราะไม่ร้องไห้ ไม่ดีใจไม่เสียใจไม่บวกไม่ลบมัน เพราะเป็นสมาชิกแห่งอิทัปปัจจยตา มันก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นอยู่แล้วไปรู้สึกเป็นบวกเป็นลบมาหัวเราะมาร้องไห้อยู่มันก็เป็นทุกข์เปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไร พูดภาษาธรรมดาก็อย่าขึ้นอย่าลง อย่าฟูหรืออย่าแฟบ รักษาจิตให้ปกติอยู่เสมอ นี่เรียกว่าเป็นผู้รู้จัก อิทัปปัจจยตาปฏิบัติอย่างถูกต้องตามกฎของอิทัปปัจจยตา นี่มันเป็นข้อที่สอง เราเป็นสมาชิกอิทัปปัจจยตา แก่กันและกันด้วยกันทุกคนทั้งหมดทั้งสิ้น ยิ่งกว่าเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เจ็บตายซะอีก ความเป็นสมาชิกแห่งอิทัปปัจจยตาเนี่ย ทั่วถึงทั่วถึงหมด ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ยกเว้น คนก็เป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นต้นไม้ต้นไม้ก็เป็น คือมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่ปรุงแต่ง บางรายก็น่า กลัว เป็นความตายเป็นความทุกข์ยากลำบาก บางรายก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีความหมายที่ว่าเมื่อมีกิเลสแล้วก็ต้องเป็น ปัญหา คือเดี๋ยวมีความรักรบกวนเดี๋ยวมีความโกรธรบกวนเดี๋ยวมีความเกลียดรบกวนความกลัวรบกวน ความตื่นเต้นรบกวน ความวิตกกังวลรบกวนความอาลัย อาวรณ์รบกวนความอิจฉาริษยารบกวน ความหวงรบกวนความหึงรบกวนโอ้ย นี่ก็เป็นของธรรมดา ที่ว่าเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตา เป็นสมาชิกอิทัปปัจจยตา ก็ต้องเป็นอย่างนี้ ที่ถ้าให้เก่งให้ดีก็ปฏิบัติชนิดที่ว่า สู้ได้เฉยได้ปกติได้ กฎอิทัปปัจจยตา ทำอะไรไม่ได้ ไม่จะถึงเจ็บป่วยถึงตายก็ไม่หวั่นไหวหัวเราะเยาะไปแต่ทั้งนั้น นี่สมาชิก อิทัปปัจจยตาควรเป็น ให้ได้กันถึงอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างปล่อยไปตามเรื่องปล่อยไปตามเรื่องก็อย่างที่เห็นอยู่เดี๋ยวคนนั่นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้คนโน้นเป็นอย่างนู้น แล้วก็ไปโทษว่าทำไมมาเป็นแต่เราคนอื่นไม่เป็น เพราะมันไม่เหมือนกันเนี่ย แต่ว่ามันก็ นานๆเข้ามันก็จะเป็นกันทุกคนจะเป็นครบถ้วนกันทุกคนก็ได้ ในชาติเดียวเป็นไม่ครบหลายๆชาติครับมันก็เป็นครบ นี่มันเป็นเรื่องที่สอง เป็นสมาชิกอิทัปปัจจยตาอยู่โดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวนี้มารู้ตัวใช่สิ มันเป็นสิ่งมีชีวิตนี่ก็ต้องเป็นสมาชิกอิทัปปัจจยตา เป็นไปตามกฎเกณฑ์แห่งอิทัปปัจจยตา ที่นี้เรื่องที่สาม เราเป็น ลูกหนี้ของธรรมชาติ ลูกหนี้ของธรรมชาติ คงจะฟังไม่ถูกว่าเราไปยืมอะไรมาจากธรรมชาติ ตามธรรมชาติธรรมชาตินะมันมีดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณธาตุนานาชนิด เป็นของธรรมชาติ ลูกหนี้ของธรรมชาติก็คือว่าชีวิตนี่มันเหมือนกับยืมมาจากธรรมชาติ ธรรมชาติให้ยืมมาดินน้ำลมไฟ ส่วนร่างกาย ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมส่วนร่างกาย ธาตุวิญญาณส่วนจิตใจธาตุอากาศนี่พื้นฐานรองรับทั้งร่างกายและจิตใจ ยืมธาตุตามธรรมชาติ มา แล้วจะต้องคืนเจ้าของ แต่ก็อยากจะพูดเรื่องธรรมชาติให้ชัดเจนซะก่อน ที่จะต้องรู้จักธรรมชาติธรรมชาติรู้จักอย่างไร คือรู้จักว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกส่วนของร่างกายเราภายนอกภายในเราก็เป็นของธรรมชาติเพื่อนมนุษย์ทุกคนก็เป็นธรรมชาติทั้งโลกก็เป็นธรรมชาติ ทุกอย่างเป็นธรรมชาตินี่ข้อหนึ่ง แล้วข้อที่สองมันมี กฎของธรรมชาติ บังคับธรรมชาติทั้งหลายอยู่ ข้อที่สามก็มันมีหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติต้องปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติมิฉะนั้นจะต้องตาย ขั้นปฏิบัติหน้าที่แล้วก็มีเรื่องที่สี่คือได้รับผลที่ทำหน้าที่ถูกต้องตามธรรมชาติ เรื่องของธรรมชาตินี่มีสี่ความหมาย